นี่นะคะอยู่เทศกาลปูชักนะคะ นี่ค่ะ ปูชัก เขาบอกว่าตอนนี้มันหลายนะคะ เขาก็จะซีมกัน นี่คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ลุงใหญ่เลย
ลุยลุยลุย
อย่าป๊อด อย่าป๊อด
อย่าป๊อต ลุงใหญ่กินฝาอย่างเดียวได้ไหม
กินปูมันไม่มีอะไรเลยนั่นน่ะ120มันจะได้กินตรงไหนวะเนี่ย
เออใช่
เขากินตรงไหนมันนะ
ไม่รู้เขากินนิ้วก้อย
ขยมขยเยขเทียไปเลยใช่ไหม
เออเนี่ยแหละกินเลย เออ อืม
น้ำจิ้มอร่อย
ไปกินไปได้ อืม กินไม่เป็นว่ะปูลุงกินเป็นแต่ฝาลุงกินฝาอย่างเดียวพอ มีฝาเดียวด้วยเหรอ
สองหอ
ลุงเอาฝาเดียวจบ
มีไข่ด้วย <coughs> ชิมเลย
อืมแค่นี้พอ
น้ำจิ้มหน่อยไหม
ไม่เอาเดี๋ยวก่อนมันน้ำจิ้มมันไม่สบายหรือเปล่า เดี๋ยว กินยังไงปู ปกติให้ภรรยาแกะให้กิน
ไปเรียกเจ๊มาก่อน
เออ กินยังไงวะปู กินยังไงอ่ะ
ปูชักเราก็เพิ่งรู้ว่านี่เขาเรียกปูชัก
อืม
มาแล้วครั้งหนึ่งชีวิตเนาะ
อืม สองชีวิต
เอาซะหน่อย
สองชีวิตนะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตไง
อืม จะมาจากสวีเดนมากินปูชักจะอำ นอนหัวหิน กินชะอำ
อยู่ปานมาหาคนหัวหิน
นอนหัวหินกินชะอำ สนุกเหมือนกันนะกินปูเนี่ย ก็จะกินได้ดูดิกินอะไรมันวะเนี่ย
อิ่มพอดีแล้ว กว่าจะแกะหมด
กินลมค่ะ กินลมชมเวล นี่แหละเราจะชักก็ตอนนักแคะนี่แหละ
อันเดียวพอ
ไม่มีใครแท้แล้วพี่ เอาแค่พอรู้นะเนี่ย
นะ
เอาแค่ได้ชิม นี่นะเอา120ไม่ได้เอา200
แต่หอมดีนะ กินยังไงกินไม่เป็น
มือเดียวเลยนะ
เดี๋ยวกันเถอะเดี๋ยวถ่ายให้หมดฟิล์มกัน
ยังแย่5 นาที บอกให้กินให้ดู นี่วุ่นวายชายทะเลเห็นบ่อยากกินปูชักเป็นจังไดบ่ะ สิบาทมือได้บาท วุ่นวาย
ครับกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์
ไม่แน่ออนทัวร์
<laughs> อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
ตีใหญ่5 นาที
<laughs> ตีใหญ่ครับกดตีใหญ่เจอเลย
พี่ลองเนี่ยตะกร้านมันจะรู้ เดี๋ยวคุยกับใครไม่รู้เรื่องนะ แต่เนื้อมันแน่นอยู่แต่มันกินยาก ดีแต่ข่อยรวมตัวเอาแค่120ได้เด็ก
อืม
กินปูนี่มันเป็นอะไรที่หนูก็ไม่ค่อยถนัดนะ
อืม กินปูต้องใจเย็นแล้วค่อยๆไปเรื่อยๆเที่ยงคืนนะกว่าจะหมด
เล็มใช่ไหม
อืม ไปเรื่อยต้องใจเย็น ใจร้อนไม่ได้เดี๋ยวมันทิ่มปากนะ ปูมันคม
มีเขามีนักร้องมาด้วยเนี่ย พี่น้องเอ้ยอย่าว่าใส่มาซีสอบไม่หน่อยกับแกะปูกินเองว่าเป็นคือกันเลย เอาแบบมั่วๆจุ่มๆจิ้มๆกับ น้ำจิ้มก็กินไป นี่คือสาเหตุที่หนูไม่อยากจะกินปูหนูแกะยาก
มันกินยากจริงปู
หนูไม่เซียนแกะแล้วทิ้งหมดอ่ะ แต่เนื้อมันหวานดีนะ นั่นดิ ชิม
โอ้ยขอบคุณหลายเด้อ อ้าวได้กินแล้วเว้ย อืม
<laughs> เอาจะถ่ายดิทีนี้ได้แล้ว
ดูที่ได้แล้ว
นี่กินน้ำข้าวขาหมูแล้ว
เขาคิดถึงเมียเขานะ
อืม ไม่รู้เรื่องหรอก
กินข้าวเป็นแล้วโอ้โหท้องกลางเลยไอ้ถุงทอง
ถือว่าเรามาถึงชะอำแล้วนะลูก เพราะเราได้กินแล้วปูชัก มากินที่ชะอำเลยนะ
อืม ไม่เอาไม่เอาเอา
ก้านใหญ่
ว้าว ในกระดองของผมมันมีไข่อีก
ไข่นะไข่นะ ให้เลยนะน่ะไม่รักไม่ให้นะน่ะ
อืมแบ่งนี่นะ
ไม่เอา เอาเถอะ
อืมอันเดียวพอแบ่งคนละอัน
จะได้คุยกันรู้เรื่อง
แบ่งคนละอัน
อย่าป๊อดอย่าป๊อด
อย่าป๊อตแบ่งคนละอัน
ไม่เอา พอแล้วเนี่ย นี่เนื้อปู ใส่น้ำจิ้มเข้าไป สงสารคนแก่แกไม่เป็นเมียไม่ได้มานะมาแต่น้องนะ
อืม
แต่เนื้อหวานดีเนื้อมันแน่นอยู่
อืม
ช่วงเทศกาลเราก็ได้กินของดีเพราะมันจะสด
อืม
แต่ว่าชายหาด ชะอำคนเยอะมากอะ
อืมคนเล่นน้ำเยอะ
แตกต่างไหมล่ะ
หัวหินไม่ใช่ที่เล่นน้ำ หัวหินที่ขี่ม้า
ชะอำก็มีไม่ใช่เหรอตรงริมหาดอะ
อืม มีทุกอย่าง
แต่ถ้าเราอยู่แบบพักผ่อนก็หัวหินนะเงียบกว่า
อืม ถ้าอำพัทยาคล้ายๆกันอ่ะ อืมไม่เอาไม่เอาไม่ต้องแกะให้หรอก
ไม่นี่เลยเคลียร์ช่วยกัน
อืม ไม่เอาเกรงใจ
พอจะล้างมือแล้ว
ต้องล้างใช้ดูดเอา
น้ำในรถไง
โอ้นี่กันเชียงมาให้แล้วกินอะไรเนี่ย
หนูกินไปแล้ว ชิมดิมาแล้วก็ต้องกินให้ถึง
เกิดมากินปูเป็นครั้งแรกในชีวิต
หนูไม่ค่อยอยากซื้อหนูว่ามันกินยาก วันนี้เรามาแล้วเราก็เอากันสักหน่อย เป็นไงบ้างลูก กระโอกระยังมันบ่ลูก อันนี้ไม่ได้กินเลยมันใหญ่แคะไม่ออกอะลูก เนี่ยอะ อันเนี้ย อ่ะบีบต่ออ่ะ อันนี้เขี่ยออก เนี่ยเอาก้านใหญ่มันนะเขี่ย เนี่ยแม่จะหากระดาษทิชชู่กัน น้ำจิ้มเขาอร่อยนะ
ลงไปล้างในทะเลเลย
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเรามีน้ำอยู่ข้างรถ เอาพอเช็ดเป็นสังเขป
อืม
เป็นไงล่ะ
กินยากจริง
กินปูแล้วจะบอกไม่เป็นก็ไม่เป็นไอ้นี่ดูนางจีบมือ ดูนางจีบมือนะคะ <laughs> เรามาถึงแล้วใช่ไหมปูชัก
ๆยากจริงเกิดมากินปูครั้งแรกในชีวิตแม่ใหญ่ไม่มา
ลมก็พัดและกล้องก็ปลิว
ได้กินของกระดองกินกระดองเนื้อกินไม่เป็น เฮ้ยแต่แม่ใหญ่แกะเนื้อให้ตั้งเยอะนะ
แกะให้อยู่นะแกะให้อยู่
แต่ไม่รู้แกจะกินอะไรแกแกะเนื้อให้มาหมดเลย
นะแค่นี้นะ
กระดองเขาไปทำอะไรที่เอาหมูใส่เอาอะไรใส่เอากุ้งใส่
ไอ้ปูจ๋า อุ้ยแม่ล่วงปูจ๋านะจ้าด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
เอาไป